สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับเราช่อง Mamacooking4524 กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เหมือนเดิมค่ะ มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูง่ายๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำลูกชิ้นหมูผัดใส่ใบโหระพากันค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆ สะดวกแล้วก็ประหยัดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วัตถุดิบในการทำกันก่อนค่ะ เครื่องปรุงและวัตถุดิบที่เพื่อนๆต้องเตรียมวันนี้ก็จะมีหลักๆก็คือลูกชิ้นหมูค่ะ หั่นครึ่งๆแบบนี้นะคะ มาม่าใช้ประมาณ 300 กรัม ใบโหระพาค่ะ กระเทียมค่ะ พริกขี้หนูสวน แล้วก็จะมีพริกหวานค่ะ หากเพื่อนๆมีพริกชี้ฟ้าใช้พริกชี้ฟ้านะคะ แล้วก็เครื่องปรุงมีน้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เครื่องปรุงและวัตถุดิบมีแค่นี้เองค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาตำกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกกันก่อนค่ะ มาม่าจะตำแค่พอหยาบๆพอนะคะ ตำออกมาเสร็จเรียบร้อยได้ประมาณนี้ค่ะ มาม่าก็จะนำไปพักไว้ก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ มาม่าตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟกลาง ใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็นำพริกกับกระเทียมลงไปผัดให้หอมกันก่อนค่ะ อาจจะมีเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ ที่ทำอาหารไม่ค่อยเป็นค่ะ มาม่าแนะนำว่าต้องผัดพริกกับกระเทียมให้หอมทุกครั้งนะคะ ไม่งั้นพริกจะเหม็นเขียวค่ะ พอหอมดีแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ลูกชิ้นตามลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะผัดผสมให้เข้ากันดีก่อน เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมน้ำล้างครกลงไปพอประมาณค่ะ น้ำมากน้ำน้อยนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยค่ะเสร็จแล้วเราจะมาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ มาม่าใช้ซีอิ๊วขาวประมาณ 1 ช้อนชา น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นมาม่าจะเพิ่มความหอมเล็กน้อยด้วยน้ำปลาประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ผัดผสมให้เข้ากันดีค่ะ เมนูลูกชิ้นผัดแบบนี้นะคะ ปรุงง่ายค่ะ เพราะว่าลูกชิ้นเขามีรสชาติอร่อยอยู่แล้วนะคะ จากนั้นก็ชิมรสชาติให้ถูกใจค่ะ น้ำปริมาณตามที่ชอบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่พริกหวานลงไปค่ะ ตามด้วยใบโหระพา แล้วก็ผัดผสมกันดีนะคะ ให้ใบโหระพาสุกแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ผัดให้สุกได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ลูกชิ้นหมูผัดใบโหระพาของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นอีกเมนูที่ทำง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะ ถ้าอยากจะให้ประหยัดนะคะ เมนูนี้ก็เพื่อนๆสามารถไปซื้อแบบลูกชิ้นเสียบไม้ที่เขาแบ่งขายนะคะ 5 บาท 10 บาท ถ้าอยู่คนเดียวนะคะ สบายมากๆเลยค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบเมนูลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ใบโหระพาผัดเผ็ดๆอร่อยหอมๆแบบนี้นะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูค่ะ ก่อนจะจากกันไปขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่มาม่าจะแชร์ให้ดูกันเป็นประจำในทุกๆวันค่ะ วันนี้มาม่าต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ